สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวันนี้ครับเราก็จะมาคุยกันเรื่อง ถ้าเราต้องการจะเริ่มต้นเขียนเว็บไซต์ เราจะเริ่มต้นอย่างไรดีครับ ก่อนอื่นครับต้องบอกว่าการเริ่มต้นเขียนเว็บไซต์ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ปลายทางสุดๆของเราครับว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องการเขียนเว็บไซต์ไปเพื่ออะไรครับ เพราะว่ามันมีหลายเส้นทางมากเลยที่จะทำให้เราเขียนเว็บไซต์ได้ แล้วก็ไปบรรลุเป้าหมายของเราในท้ายที่สุดครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะอยากแค่เขียนบล็อกเป็นบล็อกเกอร์แบบนี้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะทำเว็บไซต์เพื่อขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่อยากทำเว็บไซต์ให้บริษัทตัวเองมีเว็บไซต์ไว้ประชาสัมพันธ์ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่า extreme สุดๆ อยากจะทำเว็บไซต์เพื่อไปเป็นอาชีพรับทำเว็บไซต์อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าทุกๆจุดประสงค์นี้นะครับ มันก็ต้องเริ่มจากสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ความเข้าใจว่าเว็บไซต์คืออะไรครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราควรจะมีความรู้ก่อนเลยว่า เวลาที่เว็บไซต์ออกมาเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับ มันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วลักษณะหน้าตาของเว็บไซต์นั้นคืออะไรครับ พูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นจากการเป็นคนดูก่อนนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นคนดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาครับ เริ่มต้นจากการเป็นคนทำบ้างครับ แต่การทำเว็บไซต์นะครับ ก็มีหลายเส้นทางอีกนะครับ ตั้งแต่การใช้ซอฟต์แวร์ในการสร้าง หรือว่าการจะใช้เว็บไซต์สำเร็จรูป หรือว่าการจะเขียนโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเองนะครับ หลายเส้นทางเลย แต่คำแนะนำของผมก็คือเราเริ่มสร้างแบบไหนก็ได้ที่มันง่ายที่สุดสำหรับเรานะครับ สำหรับคนทั่วไปก็คือไม่ใช้เว็บสำเร็จรูปก็ใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปสร้างครับ ซึ่งซอฟต์แวร์สำเร็จรูปในปัจจุบันนี้สร้างเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นมากเลย ยกตัวอย่างเช่น เรามี Wordpress นะครับ เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่สามารถทำให้เราสร้างเว็บไซต์ได้ภายในเวลาไม่กี่วันนะครับ อันนี้ต้องมีความรู้นะครับ ถึงจะสร้างได้ภายในไม่กี่วัน แต่ถ้าเกิดยังไม่มีความรู้ก็อาจจะยังสร้างไม่เป็นนะครับ หรือเว็บสำเร็จรูปอย่างแพลตฟอร์มอย่าง Wix นะ อย่าง Weebly หรือ Squarespace พวกนี้สร้างเว็บไซต์ได้ภายในวันสองวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีระบบช่วยเหลือที่ดีมาก แล้วก็เมื่อเราเสียตังค์ก็ต้องมีคน support เรานั่นเองนะครับ ให้เริ่มจากสิ่งเหล่านี้ก่อนครับ พูดง่ายๆคือเวลาเราจะสร้างอะไร เราก็เริ่มจากการเป็นผู้ใช้งานซอฟต์แวร์หรือว่าสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับ พอเราเริ่มสร้างแล้วเราก็จะเข้าใจว่า เอ๊ะ เจ้าเพจหรือว่าหน้าในเว็บไซต์นี่มันคืออะไร เอ๊ะ เจ้าโพสต์มันคืออะไร หรือว่าเมนูเนี่ยมันจะสร้างได้อย่างไรนะครับ หรือว่าลิงก์ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ พอเรารู้และเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนกับเราพอจะรู้เรื่องของโครงสร้างเว็บไซต์บ้างแล้วเราก็ค่อยขยับไปเลเวลต่อไปนะครับเราต้องค่อยๆหัดเดินก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งเริ่มบินเราก็ต้องเดินก่อนนะครับอันนี้เนี่ยพอเราใช้ซอฟต์แวร์เป็นละในระดับหนึ่งนะครับเราก็อาจจะต้องเสริมนะครับด้วยสิ่งที่มันซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นคนที่คิดว่าอยากจะทำเว็บขายของออนไลน์ก็อาจจะเริ่มติดตั้งซอฟต์แวร์เสริมหรือว่าปลั๊กอินในการทำเว็บขายของออนไลน์ทำลงไปก่อนนะครับทำให้ได้สำเร็จก่อนพอสำเร็จแล้วพบว่าเอ๊ะรู้สึกว่าฟีเจอร์ที่ได้หรือความสามารถที่ได้มันยังไม่ตรงกับความต้องการอันนี้เนี่ยก็มีทางเลือกครับถ้าเราไม่อยากทำเองต่อเราก็ไปจ้างนักพัฒนาเว็บทำขึ้นมานะครับส่วนคนที่ต้องการรับทำเว็บไซต์นะครับอยู่แล้ว อยากจะทำต่อไปอยากจะรู้ว่าปลายทางเนี่ยมันคืออะไรครับคำแนะนำมีตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเป็น user หรือว่าเป็นผู้ใช้ซอฟต์แวร์อย่าง Wordpress ไปแล้วนะครับอันนี้ผมบอกตามตรงตามประสบการณ์ที่เคยเจอเลยนะครับแม้ว่าโปรแกรมเมอร์นะครับจะเขียนโปรแกรมเก่งแค่ไหนก็ตามนะโปรแกรมเมอร์เนี่ยพอมาเจอ Wordpress แล้วอยากจะสร้างเว็บไซต์ง่ายๆก็ใช้ Wordpress เยอะแยะเลยนะครับแต่อาจจะมีโปรแกรมเมอร์บางคนนะครับที่ยังไม่ใช้ Wordpress อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสาเหตุที่เขาใช้ก็คือมันสร้างเร็วกว่าการที่เขาจะไปเขียนเองตั้งแต่ต้นนะครับผมพอมันสร้างเร็วแล้วก็มีฟีเจอร์ที่ต้องการก็พอละนะครับเราเริ่มจากการทำเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเรายังไม่ต้องคิดไปถึงเผื่ออนาคตนะครับผมเพราะว่าเผื่ออนาคตเนี่ยกว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็อีกนานเลยเอาสิ่งที่เราต้องการให้เสร็จก่อนนะครับใช้ Wordpress ก็ได้นะครับทีนี้คนที่ต้องการต่อยอดสิ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าเกิดว่าต้องการมีอาชีพรับทำเว็บไซต์นะครับเราลองศึกษาภาษาที่ชื่อว่า เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเปรียบเสมือนโครงกระดูกหรือว่าโครงสร้างของเว็บไซต์เลยเรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของเว็บไซต์เลยนะครับต้องรู้โค้ดตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นครับเราก็เริ่มศึกษา ซี เอส เอส นะครับ ซี เอส เอส เนี่ยเปรียบเสมือนหน้าตาเนื้อหนังแล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่นะครับถ้าเกิดว่าเปรียบ เอช ที เอ็ม แอล เป็นโครงกระดูกในร่างกายแล้ว ซี เอส เอส ก็จะเปรียบเหมือนเนื้อหนังเสื้อผ้าครับที่จะบอกว่าคนนี้หล่อจังคนนั้นสวยจังนะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือ ซี เอส เอส ในเรื่องของการตกแต่งนั่นเองซึ่งปัจจุบันตอนที่ผมบันทึกอยู่ ซี เอส เอส มาถึงเวอร์ชันที่สามนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับทั้งสองตัวนี้เป็นภาษาเขียนโปรแกรมนะครับ เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส นะครับต่อมาพอเราได้สองภาษาอย่างคล่องแล้วเราลองต่อครับ ลองศึกษา JavaScript ดูนะครับ เพิ่มลูกเล่นให้กับหน้าเว็บไซต์ของเรา บางทีเราอาจจะเห็นเวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางที่ปุ่มอย่างนี้นะครับ มันอาจจะมี pop-up อะไรเด้งขึ้นมา หรือปุ่มสั่นไปสั่นมา อันนั้นเขาใช้ JavaScript ทำนะครับ แต่อันที่จริงแล้วใช้ ซี เอส เอส ทำก็ได้แล้วนะครับ เพราะปัจจุบันมีสิ่งที่เรียกว่า ซี เอส เอส Animation แบบง่ายๆนั่นเองนะครับ อาจจะมีลูกเล่นต่างๆในเว็บนะครับ JavaScript สามารถทำได้เยอะเลยนะครับ แล้วในปัจจุบัน JavaScript แตกแขนงออกไปอย่างกับไร่ข้าวโพดนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ การใช้ JavaScript เนี่ยใช้งานหลากหลายจริงๆ มี framework เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คำว่า framework เนี่ยก็เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ framework เนี่ยก็จะมีเครื่องมือหลายๆอย่างอยู่ใน framework อยู่แล้วก็จะมีเส้นทางให้เราเดินตามใน framework เพื่อทำสิ่งที่เราต้องการนะครับ ปัจจุบันที่ฮิตใน JavaScript ก็จะมี Vue.js React แล้วก็ Angular แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยสามตัวท็อปเลยนะครับ ตัวฮิตที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ศึกษาตัว Plain JavaScript ครับ หรือว่า JavaScript แบบธรรมดาเนี่ยแหละที่เป็นภาษานะครับ อย่าเพิ่งไปศึกษา framework นะครับ หลายท่านเนี่ยเวลาที่เริ่มต้นศึกษาภาษาเหล่านี้นะครับ ไปเริ่มต้นที่ framework ก่อนนะครับ ภาษาเรายังไม่แข็งแล้วไป framework เนี่ยมันจะทำให้เราแก้ปัญหาขั้นพื้นฐานไม่ได้ในภายหลังนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็ย้ำเวลาคนที่มาเรียนก็เหมือนกันนะครับ ว่าให้เราเนี่ยแข็งแกร่งในด้านพื้นฐานก่อนนะครับ ในด้านการประยุกต์จะไปทำอะไรเพิ่มเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพื้นฐานก็ไม่แข็งแล้ว แล้วเราไปลงปลั๊กอินหรือว่าอะไรแบบยากๆ ตอนที่เราเรียน Wordpress เนี่ย เรานอกจากจะใช้ปลั๊กอินลำบากแล้วนะครับ เวลาเจอปัญหาง่ายๆนะครับ เราก็อาจจะแก้ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนั่นเอง ผมเลยแนะนำว่าในการศึกษาอะไรก็ตาม ศึกษาพื้นฐานของเราให้แข็งแกร่งเข้าไว้นะครับ เราพยายามทำฐานให้มั่นคง แล้วเราจะต่อยอดได้สูงครับ แต่ถ้าฐานเราไม่มั่นคง พอต่อยอดไปนะครับ มันก็งอนแงนงอนแงนโอนเอ็นไปมาอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะก่อไปได้ไม่สูงนะครับทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในอนาคตนั่นเองนะครับ อ่า พูดถึง JavaScript ต่อนะครับ เราศึกษาหลังจากเราศึกษาภาษาให้แข็งแกร่งแล้ว เราค่อยขยับไป framework ครับ ดู framework ที่เราถูกใจนะครับ ไม่ต้องไปหาข้อมูลเลยว่า framework นี้คิดยังไงใครใช้บ้างนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องความคิดเห็นหรือความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ ในปัจจุบันอย่างเช่น framework สามอันที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ง่ายทั้งนั้นนะครับ ใช้ง่ายพอๆกัน ขึ้นอยู่กับสไตล์การเขียนของแต่ละคน แล้วก็สไตล์ที่เราชอบนั่นเอง ซึ่งผมเองนะครับ ก็เคยใช้มาแล้วนะครับ ก็เลยรู้ว่า เออ แต่ละแบบมันเป็นยังไง และแบบไหนมันเหมาะกับเรานะครับ เราก็ไปลองดูนะครับ หลังจากที่เรารู้เรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ภาษา สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ เราจะใช้กับสิ่งที่เรียกว่า Front End ในโลกของเว็บไซต์ครับ Front End ก็คือหน้าเว็บไซต์ที่เราเห็นกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาที่คนพัฒนาเว็บเริ่มเก่งแล้วก็อาจจะขยับไป Back End ก็ได้นะครับ Back End ก็คือหลังบ้านของเว็บไซต์นะครับ เป็นภาษาที่ใช้ในการประมวลผล อย่างเช่นภาษา พี เอช พี ครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้เขียน wordpress dot org ขึ้นมานั่นเอง ภาษา พี เอช พี นี่ ยอดฮิตมากนะครับ บางคนก็บอกว่า พี เอช พี ใกล้ตายแล้ว แต่ผมก็เห็นบอกมาอย่างนี้เป็น สิบ ปีแล้วครับ มันก็ยังอยู่ครับ แถมเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย เร็วขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับ พี เอช พี หลายท่านอาจจะเคยพัฒนาเว็บมาแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า JavaScript เนี่ยก็ทำเป็น Back End ได้นะครับ ใช่แล้วครับ JavaScript ยังมีอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็คือฝั่ง Node.js นั่นเอง เราสามารถที่จะเขียน JavaScript ในฝั่ง Back End ได้ หรือว่าหลังบ้านได้นั่นเองครับ อาจจะสร้างเป็น Wordpress เวอร์ชัน JavaScript ก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะมีคนเนี่ยทำ เอ พี ไอ ออกมามากมายนะครับ จาก JavaScript จาก พี เอช พี ก็ตาม หรือจากภาษาอื่นก็ตาม ภาษาอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็น Python อันนี้ก็ฮิตนะครับผม แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ Ruby อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะครับ ในการทำเว็บนะครับ ในการทำเว็บเนี่ยภาษาที่ฮิตๆก็จะมี พี เอช พี Python แล้วก็ Ruby แต่ว่า Python เนี่ยเขาจะใช้ควบคู่กับ framework ที่ชื่อว่า Django นะครับ ส่วน Ruby ก็จะเป็น Ruby on Rails นั่นเอง ส่วน พี เอช พี เนี่ยก็เขียนได้หลากหลายนะครับ จะเขียนเป็น plugin Wordpress ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น Full Stack Framework แบบ Laravel ที่ฮิตอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมุ่งมั่น อยากจะทำเว็บไซต์จริงเนี่ย แล้วก็ค่อยๆไต่ไปทีละ step นะครับ เริ่มจาก Front End ก่อน แล้วก็ไป Back End ก็ได้นะครับ เราค่อยๆทำไปนะครับ แต่ขอให้เรามีความรู้พื้นฐานที่แน่นก่อนนะครับ เทคนิคเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ ความรู้พื้นฐานสำคัญกว่าเทคนิคแล้วก็ความหวือหวานะครับ ตรงนี้เนี่ยขอให้เรามุ่งมั่นกับการสร้างพื้นฐานให้ดี อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นพอดแคสต์นะครับ มาสรุปกันหน่อยครับ เราสรุปกันว่าไม่ว่าจะเส้นทางไหนก็ตามนะครับ ให้เราเริ่มจากการ หนึ่ง คือเป็นผู้ดูก่อน และต่อมาครับ สอง ก็คือเป็นผู้สร้างแต่ว่าสร้างแบบง่ายๆ โดยการใช้เว็บสำเร็จรูปหรือซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ สาม คือเมื่อเริ่มสร้างได้แล้วก็อาจจะสร้างอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่นร้านค้าออนไลน์ และ สี่ นะครับ ต่อมาก็เริ่มศึกษาการเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ เริ่มจาก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript ครับ แล้วจากนั้นนะครับ ค่อยไปศึกษาภาษา Backend ก็คือ พี เอช พี JavaScript Backend อย่าง Node.js หรือ Python Django ก็ได้นะครับ หรือว่า Ruby on Rails ก็ได้ ลองศึกษาดูนะครับ แล้วเราก็จะไปถึงจุดสุดยอดในการเขียนเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เราค่อยๆทำนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะท้อว่า เอ้ย ทำไมมันต้องศึกษาเยอะจัง แต่จากประสบการณ์ของผมนะครับ มันก็ค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้เวลาในการศึกษาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นเทคโนโลยีนะครับ มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ ถึงเวลาเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่ดี ยกตัวอย่างนะครับ ผมเขียน พี เอช พี มาเนี่ยตั้งแต่ พี เอช พี ในเวอร์ชันสามนะครับ ตอนนี้ไปเวอร์ชันแปดเข้าไปแล้วนะครับ ห่างกันเนี่ยเป็นผมจำไม่ได้ละกี่ปี น่าจะหลัก ยี่สิบ ปีแล้วครับผม เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ ยี่สิบ ปีผ่านมาฟังก์ชันต่างๆก็เปลี่ยนไปมาก แล้วก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับ ใน episode นี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ อาจจะมีคำศัพท์เทคนิคบ้างนะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถมาสอบถามนะครับ ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ใน YouTube หรือถ้าใครฟังพอดแคสต์ก็มาสอบถามได้ที่ช่องพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาสอบถามทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับ ต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บ ก็สามารถติดตามได้ที่แพลตฟอร์ม Spotify Google Podcast หรือว่า Apple iTunes Podcast ก็ได้นะครับ เข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บ แล้วก็กดติดตามได้เลยครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็สามารถกด Subscribe ที่ช่อง YouTube พลากรสอนสร้างเว็บ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เวลามีพอดแคสต์ใหม่มา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ สำหรับในพอดแคสต์ episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ